ไม่หล่อแต่อร่อย
ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับทีมงานอีกครั้งนะครับไม่หล่อแต่อร่อยครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับพะโล้หมูสามชั้นนะครับไข่ใส่ไข่ใส่เต้าหู้นะครับ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยครับ หลักๆเลยครับหมูสามชั้นนะครับแล้วก็เครื่องพะโล้นะครับก็มี ข่ามีกระเทียมนะครับ เม็ดพริกไทยขาวแล้วก็รากผักชี มีโป๊ยกั๊กกับอบเชยนะครับแล้วก็ เม็ดผักชีนะครับเต้าหู้นะครับต้องเอาไปทอดก่อนพอดีทีมงานซื้อ มาแบบนี้ต้องทอดก่อนแล้วก็มีไข่นะไข่ไข่ไก่นะครับต้องต้มนะครับ แล้วกินน้ำตาลปี๊บนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็ น้ำมันหอยครับ แล้วก็เกลือ ก็มีเหล้าจีนด้วยครับ ครับเรามาลงมือทำนะครับ แบบแรกต้มไข่ก่อนนะครับ ใส่ เกลือลงไปหน่อยครับเพื่อจะได้ปอกไข่ง่ายครับ ก็ไข่ เตรียมไว้ครับ ไข่จะต้มประมาณสักสิบนาทีก็ได้ครับเพื่อความชัวร์ ให้มันสุกจะได้ปอกง่ายๆครับ ระหว่างที่รอไข่สุกนะครับเรามาเตรียมเครื่องพะโล้นะครับ อันดับแรกหั่นหมูนะครับสามชั้น หั่นเป็น ชิ้นนะครับพอคำนะครับ เป็นขาหมู ยิ่งอร่อยครับ แต่ทีมงานอยากกินหมูสามชั้นครับ หลังจากนั้นก็ใส่นะครับ โป๊ยกั๊กกับอบเชยครับ กระเทียม เป็นกระเทียมไทยก็ได้ครับเตรียมกินก็ได้ครับ เม็ดผักชีใส่เลยครับ พริกไทยขาว ใส่ข่านะครับ แล้วก็ รากผักชีนะครับ จากนั้นเรามาผัดครับผัดให้มันมีกลิ่นหอมก่อน ใส่น้ำมันนิดนึงครับ ผัดให้เครื่องให้หอมนะครับเข้ากัน ง่ายๆครับพะโล้ ถ้ามีผงก็ดีครับแต่ผงไม่มีครับใส่แค่นี้พอแล้วใส่หมูนะครับผัดลงไปเลยสามชั้น เหล้าจีนหน่อยครับ โอเคครับหอมนะครับ แล้วใส่ซอสนะครับปรุงรส น้ำมันหอยนะครับประมาณ สองช้อนชานะครับไอ้สองช้อนโต๊ะนะครับ ทำเซียนเรียนมาครับ ไม่ต้องไม่ต้องตวงครับ อันนี้หนึ่งช้อนนะครับ ซอสปรุงรส น้ำตาลปี๊บนะครับ นี่มันจะออกหวานๆนะครับ หน่อย ประมาณหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ครับตะกี้ลืมบอกไปครับซีอิ๊วดำนะครับขาดไม่ได้เลยสีสัน ครับหลังจากนั้นใส่น้ำนะครับน้ำสต๊อกนะครับ ต้มไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับได้กินแน่นอน
ง่ายๆแบบนี้เลยครับ
ครับง่ายๆครับแค่นี้ครับพะโล้ ใครคิดว่ายากไม่ยากนะครับง่ายนิดเดียว รอไข่สุกปอกไข่ใส่ก็จบเลยครับ รสชาติเป๊ะแน่นอน ครับหลังจากที่เราต้มไข่เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทอดเต้าหู้ต่อนะครับอยากให้มันสีดำหน่อยก็ใส่ซีอิ๊วดำครับ เพราะว่าเราใช้เวลาไม่นาน ตุ๋น ไข่ดำแน่นอนครับ ใส่ไปเลยครับ ระหว่างที่รอกันเราก็มาทำเต้าหู้นะครับทอดเต้าหู้ แบบลูกเต๋านะครับ ใส่น้ำมันเยอะนะครับ ใส่หมดนี่เลย ที่เราจะใส่น้อยเดียวเนาะหมดเลย เอาไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไร
ขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะว่ามือล้างนะครับ สะอาดแน่นอน
ที่ถ่ายก็มีแค่ทีมงานแค่ วันนี้มีสามชีวิตครับ ถ่ายอยู่ในบ้านครับไม่ได้ออกไปข้างนอกครับ ให้มันสุกทีละข้าง ค่อยกลับ เดี๋ยวก็เต้าหู้น่าจะได้แล้วครับ คือแนะนำอย่างหนึ่งครับไปซื้อที่ตลาดบางทีเป็นเต้าหู้ที่เราทอดไว้สำเร็จ มันจะมีกลิ่นหืนเพราะพอทอดไว้นานครับเนี่ยเรามาทำเองทดลองไม่มีกลิ่นหืนครับกรอบนอกนุ่มในด้วย โอเคได้เลยครับ แล้วก็ใส่ นี่นะครับโลเรา พะโล้สูตรของทีมงานเน้นที่อะไรนะครับ วัตถุดิบ น่ากินขนาดครับ หลังจากที่ตุ๋นมาครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ พะโล้ยิ่งยิ่งยิ่งตุ๋นยิ่งอร่อยนะครับ แต่เปิดไฟเบาๆไว้ครับ ก็หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ แค่ครึ่งชั่วโมงครับเนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ ขอบคุณมากครับ